ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ ในคนที่เกิดปีจอทุกรอบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งปีนี้ตามดวงชะตาปะทะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเป็นปีที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ คนที่เกิดในปีจอทุกรอบปีนี้ฟังนะครับ ดาวที่จรเข้ามาเป็นดาวอุปสรรคอันดับหนึ่งเลย นะคนจีนเรียกดาวสวยผัวหรือดาวอายุดับ หมายความว่าท่านต้องประสบปัญหาเรื่องของสุขภาพหน้าที่การงาน ความทุกข์ ความลำบากใจ ดาวดวงนี้จรเข้ามาในดวงชะตาชีวิตส่งผล ไม่ดีครับ อีกดวงหนึ่งที่จรเข้ามาในดวงชะตาชีวิตน่ากลัวไม่แพ้คือดาวหลังกัง ดาวดวงนี้ส่งผลในเรื่องของหลังกังแปลว่าลูกกง ส่งผลในเรื่องของคดีความ ในเรื่องของขึ้นลงขึ้นศาล ดังนั้นสองดวงนี้เป็นดาวที่อันตรายเป็นดาวที่ไม่ได้ให้คุณนะครับนั้นคนที่เกิดปีจอปีนี้นะครับไม่ว่าท่านจะทำ ธุรกิจทำการงานใดๆก็แล้วแต่ต้องไม่ประมาทนะครับทั้งเรื่องของการเงินธุรกรรมนิติกรรมต่างๆนี้ ต้องระวังนะครับอยากให้ท่านที่เกิดในปีจอทุกรอบเมื่อรู้ว่าดวงชะตาเป็นอย่างนี้แล้ว วิธีแก้นะครับ ท่านต้องมาฝากดวงชะตา ที่องค์ไท่สวยเอียะหรือพระไภสัชคุรุพุทธเจ้าข้างหลังผม ปัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บโรคเวรกรรมให้หมดสิ้น และนำหูแก้ชงติดตัวและปีจอนี้ ยังเป็นหนึ่งในสี่มหาขุมทรัพย์เขาเรียกว่าชงรวยชงดีครับ เรามาตามมาเลยนะครับว่าชงรวยชงดีเมื่อแก้ชงร้ายแล้ว มีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง หนึ่งดาวจรที่เข้ามาในปีนี้ มีหนึ่งดวงที่ชื่อว่าดาวหวยคงคือดาวดวงนี้ มันจะต้องทำการกลับร้ายกลายดีหมายความว่าคนที่ปัดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้ว ฝากดวงชะตาแล้วดาวหวยคงจะเสริมดวงชะตาชีวิตให้กลับร้ายกลายดีหมายความว่าจากสิ่งที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายจะมีโอกาสแก้ไขคลี่คลายในทางที่บวกขึ้นนี่คือความเฮงครับและคนที่เกิดในปีจอทุกรอบท่านต้องหาโอกาสนะครับ ไปขอพรเทพนักษัตริย์นะครับหนึ่งในสี่ขุมทรัพย์ที่ พุทธสถานจีเต็กลิ้มนะครับท่านต้องไปขอพร เปิดขุมทรัพย์ดวงชะตาตัวเองให้ดวงชะตาปีนี้ มีเงินทองไหลมาเฮงเฮงปังปังครับ นี่เป็น สัญลักษณ์ของคำว่าชงดี เมื่อหมดร้ายครับโชคดีครับ
Om Namo Bhagavate Savathargate Varashudanarajaya.